มาดูประเด็นที่น่าสนใจก่อน ระหว่างทางเนี่ยฮะหุ้นเอาละจะภาพรวมๆอาจจะไม่ค่อยดี
ครับ
แต่มีหุ้นที่แน่นอนฮะที่เกี่ยวข้องกับปันผล อันนี้ยิ่งลงยิวยิ่งสูงถูกป่ะฮะ
และจริงๆ เมื่อวานนี้ราคาเขาก็มีการกลับขึ้นไป test หนึ่งร้อยสิบห้า
อือฮึ
บาท
อืม
อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สำหรับหุ้นของตัว SCBX
อ่า
นะครับ
ครับ
ความเคลื่อนไหวของราคาหุ้น SCBX เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจ เรียกว่าในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าราคาเนี่ยมีการทยอยปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยราคาเนี่ยปรับลดลงในช่วงปิดตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ สตางค์นะครับ ไปปิดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ เอาขอไปครับหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ด้วยมูลค่าการซื้อขายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท มีบางช่วงเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปเทส หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อือฮึ
สิบห้า บาท
ครับ
และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท
อืม
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปรับราคาขึ้นมารอบใหม่
ครับ
นะครับ
อือฮึ
โดยทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยนะครับ ก็มองว่าจากการประชุมร่วมกับผู้บริหารของ SCB พบว่าบริษัทเนี่ยมีแผนที่จะลดค่าใช้จ่ายประมาณสัก สองพัน ล้านต่อปี
ครับ
ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเติบโตของกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ได้ขายเงินลงทุนในบริษัท People Venture
ครับ
หรือถ้าเกิดจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยตัว People Venture เนี่ยเขาทำตัว Robinhood
อ๋อแอป Robinhood
ถูกต้อง
ส่งของส่งอาหาร
ก่อนหน้านี้มีพบปัญหาเรื่องของการรับแบกภาระเรื่องของการขาดทุน และปรากฏว่าก็มีคนมารับช่วงต่อ
ครับ
แล้วก็ขายกิจการไปนะครับ
อือฮึครับ
เมื่อช่วงไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ยังมีแผนที่จะปรับปรุงคุณภาพสินเชื่อรายย่อยนะครับ ซึ่งจะทำให้อัตราการสำรองหนี้ศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมกันนี้เนี่ยในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
SCB ได้ใช้เกณฑ์ที่เข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อบัตรเครดิต
อือฮึ ครับ
และสินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักประกันส่งผลให้พอร์ตสินเชื่อของบริษัท
อือฮึ
คาร์เอ็กซ์ ลดลง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
จากปีก่อน
อืมนะก็จะอันนี้ก็ในแง่ของตัวของสินเชื่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะเอ่อ SCB อะยังมีการเดินหน้าขยายพอร์ตสินเชื่อเอ่อจำนำทะเบียนรถนะฮะภายใต้บริษัท Auto X จำกัดนะครับซึ่งก็มีอัตราการเติบโตประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเมื่อเทียบกับปีเดียวงวดเดียวกันของปีก่อนนะครับรวมทั้งมีการขยายสินเชื่อดิจิทัลที่อยู่ภายใต้บริษัทอื่นๆในเครือนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับสัดส่วนประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดสินเชื่อโดยรวมนะครับซึ่งทาง ซี จี เอส International เองก็ได้มีการปรับประมาณการกำไรต่อหุ้นของ SCBX นะครับในปี สองพันหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า นะครับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยนะฮะประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับเนื่องจากว่าคาดว่าส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่า Net Interest Margin นะครับจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก สามจุดเก้าแปด ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
พร้อมทั้งปรับลดอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้จากเดิมนะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่ง ถึง สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือที่ สี่สิบจุดหก ถึง สี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็ในแง่ของ ค่าใช้จ่ายนะอัตราส่วนในแง่ของค่าใช้จ่ายต่อรายได้นะครับ นอกจากนี้ฮะถ้าอิงตามประมาณการใหม่ของ ซี จี เอส ไอ นะฮะก็พบว่า SCB เนี่ยมี อาร์ โอ อี นะครับหรือว่า Return on Equity นะครับอยู่ประมาณสัก แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ
ครับ
ก็จะมาเป็นอยู่ที่ เก้าจุดสี่ ถึง เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับในปี สองพันหกสิบแปด ถึง สองพันหกสิบเก้า และยังคงคาดว่าระหว่างปี หกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันหกสิบเก้า นะครับ SCB เนี่ยจะมีอัตราการจ่ายปันผลสูงถึงระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่ากำไรร้อยจ่ายแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ก็คือ แปดสิบ นะฮะกำไรร้อยบาทจ่าย แปดสิบ บาท
โอ้โห
ก็คืออันนี้ dividend payout นะฮะก็คือ
ครับ
กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิที่ทำได้ ดังนั้นก็ทำให้ ซี จี เอส ไอ เนี่ยจึงมีการปรับประมาณการราคาเป้าหมายของ SCB นะครับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท จากเดิมเนี่ยเขาให้ไว้แค่ตองหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ครับ อืมอืม
หรือลองหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท ซึ่งสะท้อนถึงตัวของราคาเมื่อเทียบกับ Book Value หรือ พี บี วี ที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่มีการปรับประมาณการกำไรของใหม่นะครับ
ครับ
โดยมีการเปลี่ยนคำแนะนำนะฮะจากเดิมเนี่ยเขาแนะนำแค่ถือนะ มาเป็นซื้อเลยนะครับเนื่องจากว่า อี พี เอส จะเติบโตในอัตราประมาณ เจ็ดจุดสาม ถึง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงของปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า และอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลน่าสนใจ จะอยู่ที่ระดับ เก้าจุดหก ถึง สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อ่าเป็นไงฮะ เป็นหุ้นใหญ่ที่ปันผลแรงนะ
แล้วจริงๆอ่ะถ้าเกิดดูราคาล่าสุดเนี่ย
ครับ ฮะ
ราคาเขาปรับตัวขึ้นมาแล้วนะ
<coughs> ครับ
ก่อนหน้านี้หุ้น SCB อะครับ
อือฮึ
อยู่ที่ประมาณสักร้อย
ครับ
ร้อยห้าร้อยเจ็ดบาท
ครับ
โดยประมาณ
อือฮึ
แล้วก็เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาปรับขึ้นมา
ฮะ
เรื่อยๆด้วย
อืม
อ่าก็อาจจะเป็นจังหวะถ้าเกิดใครอยากจะได้หุ้นที่มีเงินเย็นอยู่
ครับ
แล้วต้องการจะรับเงินปันผล
อือฮึ
แทนดอกเบี้ยเงินฝากในธนาคาร
อืม ครับ
หุ้นที่ยิวสูงๆแบบนี้แหละฮะ
อือฮึ
ก็จะเหมาะกับเรื่องของการลงทุน
อืม
เพื่อรับ
ครับ
เงินปันผลในแต่ละปีด้วย
อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า อันดับแรกคือปิดงบ ไตรมาสสี่จะปันเมื่อไหร่
ครับ
อ่านะฮะถือว่าตอนนี้ยิวค่อนข้างจะสูงเลย เอสซี
ครับ
บี นะครับ